สวัสดีเพื่อนๆชาวเรดแมชชีนทุกท่านครับ วันนี้ช่องเรดแมชชีนก็จะมาอัปเดตข่าวข่าวในรั้วแอนฟิลด์กันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็คัดกันมาในเน้นสี่ข่าว มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จะมีข่าวอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก เมื่อซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษ รายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาแผนการที่จะคว้าตัวจอร์ดูรัน ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากชิคาโกไฟร์ทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา มาร่วมทีมให้ได้ โดยแข้งรายนี้ก็อยู่ในเรดาร์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของสโมสรฝั่งสหรัฐอเมริกา เรียกค่าตัวแพงถึง สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวกับนักเตะวัย สิบแปด ปีเท่านั้น นอกจากนี้ยังพร้อมที่จะเปิดรับฟังข้อเสนอจากลีกทางทวีปยุโรปอย่างเต็มที่ซึ่งมีรายงานว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีทีมจากลีกสเปนที่ยังให้ความสนใจอีกด้วยสำหรับจอห์นดูรันเกิดในเดือนธันวาคมปี สองพันสาม และเป็นเด็กปั้นของทีมประเทศโคลอมเบียบ้านเกิด ก่อนจะย้ายมาอยู่กับชิคาโกไฟเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยซีซั่นนี้ลงเล่นเป็นทั้งหมด สามสิบ นัด ยิงเป็นทั้งหมด แปด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในทุกรายการ ไปกันต่อกับข่าวที่สอง โดยสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนตีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ยุสุฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมความแข็งแกร่งสำหรับมูโกโก้แม้จะเพิ่งมีอายุ สิบเจ็ด ปี แต่ก็กลายเป็นกำลังสำคัญของดอร์ทมุนด์ชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้โดยซัดไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบหก นัดรวมทุกรายการทำให้เขาตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่จะได้มูโกโก้ไปร่วมทีมทั้งนี้มูโกโก้กำลังจะหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์หลังจบฤดูกาลนี้และการต่อสัญญากับต้นสังกัดก็เป็นไปได้ยากเพราะเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อย ห้าจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปีแต่เสือเหลืองพร้อมจ่ายแค่ สามจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะย้ายทีมโดยเขาสามารถเจรจาล่วงหน้ากับทีมไหนก็ได้ในเดือนมกราคมปีหน้ามากับข่าวที่สามเมื่ออันโตนิโอซิวากองหลังดาวรุ่งของเบนฟิก้าทีมดังแห่งโปรตุเกสอยู่ในเรดาร์ความสนใจของหงส์แดงลิเวอร์พูลตามรายงานของโอโจโกสื่อชื่อดังแดนฝอยทองเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย สิบแปด ปีกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับเบนฟิก้านับตั้งแต่สอดแทรกตัวเองมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ได้ล่าสุดโอโจโกเผยว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายทีมดังของยุโรปที่กำลังเฝ้าติดตามดูพัฒนาการของดาวเตะรายนี้อยู่แต่คงไม่รีบยื่นข้อเสนอในช่วงเวลานี้เพราะซิวานั้นมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรที่เบนฟิก้าทำเอาไว้กันท่าทีมใหญ่ๆอยู่ทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และปารีสแซงต์แชร์กแมง ก็มีชื่อพัวพันให้ความสนใจแข้งรายนี้ด้วยเช่นกันมากันที่ข่าวสุดท้ายเมื่อแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลเผยทุกคนในห้องแต่งตัวของหงส์แดงนั้นสุดผิดหวังหลังเกมพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดช็อกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำให้ยังมี สิบหก คะแนนเท่าเดิมจาก สิบเอ็ด นัดหลังเกมกองหลังชาวสกอตแลนด์กล่าวถึงเกมนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่ยาก เราไม่สามารถทำตามแบบที่เราหวังเอาไว้ได้ เห็นได้ชัดว่าเราต้องพยายามจบสัปดาห์ที่ดีด้วยเก้าแต้ม แต่สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้ ผมคิดว่าตั้งแต่ต้นเกม มันค่อนข้างชัดเจนว่ามีประตูเดียวที่จะแก้ปัญหาเกมนี้ ทั้งสองทีมพยายามทำแบบนั้นในครึ่งแรก และก็มีโอกาสไม่มากนัก จากนั้นพวกเขาก็ได้ประตู เราไม่ควรเสียฟรีคิกที่แย่แบบนั้น เราตั้งรับได้แย่มากในจังหวะนี้ และหลังจากนั้นผมก็พบว่าตัวเองตามหลังหนึ่งประตูต่อศูนย์จริงๆ แล้วเราเองก็ต้องยกเครดิตให้กับ Nottingham Forest พวกเขาทำได้ดีจริงๆ เรามีโอกาสมากพอที่จะชนะในเกมนี้ เราเคยมีเกมแบบนี้มาก่อน แต่ในฐานะที่เราอยู่ในตอนนี้ เราไม่สามารถสูญเสียอะไรแบบนี้ได้อีกแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่เราทุกคนเสียใจในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจบเกมทันที โรเบอร์สันกล่าว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข่าวคราวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลประจำวันนี้ มีตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่น่าสนใจ สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายแล้ว หากคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเราคือเพื่อนกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง เรดแมชชีน ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ